งานเซรามิกของฝนฝนทำไปเรื่อยๆนะคะ ปั้นสะสมไปวันละนิดละหน่อย วันละอันสองอันกะว่าเต็มเตาถึงจะเผาทีเดียว เป็นงานที่ฝนปั้นหลังจากไปออกกำลังกายมานะคะ แต่ละวัน เป็นงานที่ทำหลังจากงานสวนปิดแล้วนะคะ หมายถึงว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาวหรือว่ามันเป็นช่วงที่ยังปลูกอะไรไม่ได้ ฝนถึงจะทำงานเซรามิกนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่เปิดสวนอยู่ งานเวิร์กช็อปเซรามิกก็ไม่ค่อยได้จัดค่ะ เพราะว่ายุ่งงานสวน มีหลายคนบอกว่าเสียดายสวน ฝนก็เสียดายค่ะ แต่ว่าฝนอยากจะทำอะไรที่มัน relax แล้วก็ไม่เร่งรีบกับเวลากับลูกค้า ปีที่แล้วฝนมีรายการทีวีระดับประเทศเลยนะ ติดต่อมาทางโทรศัพท์แล้วก็ทางอีเมลว่าขอทำสกู๊ปลงทีวี ฝนบอกปฏิเสธไปเพราะว่า เพราะว่าที่ผ่านๆมาแค่ออกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นออกทีวีท้องถิ่นนี่ลูกค้าฝนก็เยอะจนฝนชักจะเครียดว่างั้นเถอะ เพราะความตั้งใจแรกฝนฝนก็แค่อยากจะทำงานที่มันเป็นรายได้นะคะ แล้วก็มีเวลาที่จะดูแลลูก เพราะว่างานหลักของฝนก็คือดูแลลูกนะคะ ถึงไม่อยากทำที่มันเป็นธุรกิจใหญ่โตลงทุนมากจ้างพนักงานมาก มันวุ่นวายทั้งเรื่องเอกสารเรื่องภาษีแล้วก็เวลางานของเรา ฝนอยากจะทำเท่าที่ตัวเองไม่เครียดอะฝนจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นที่ฝนรักบ้าง เช่นปั้น เช่นไปเล่นเทนนิส ทำแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ พอนี่ไม่ไม่ใช่หมายถึงตังค์นะคะ ที่พอ หมายถึงว่าเหนื่อยพอแล้วก็เลยทำแค่นี้ เอาที่รายรับรายจ่ายเรามันไปด้วยกันได้ แล้วก็เราไม่เครียดจนเกินไปนะคะ งานเราก็ขายได้เรื่อยๆอยู่ไม่ใช่ขายไม่ได้ ไม่ว่าจะงานอันไหนที่ทำมาฝนก็ present หาทางขายมันนะคะ เพราะว่าตอนที่ฝนเรียนศิลปะอาจารย์จะมีสอนเรื่องธุรกิจบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะอาจารย์อาจารย์แกรู้ว่าหลายคนที่เป็นศิลปินน่ะเขาจะมีปัญหาเรื่องการขายงาน คืออยากจะผลิตแต่งานอย่างเดียว พอมาถึงส่วนที่ต้องขายงาน ดันไม่ใส่ใจตรงนั้นก็คือหมายถึงว่างานที่ทำมามันก็ขายไม่ได้ แล้วก็หมดแรงใจที่จะทำต่อ เขาก็จะบอกค่ะ งานเรามีอะไรเราเป็นใครเราทำอะไร เราต้อง present งานของเราให้คนเห็นงานจะได้ขายได้ เราจะได้มีแรงมีเงินทำงานที่เราต้องการทำต่อไปนะคะ เห็นไหมอย่างในรูปเนี่ยมะกอกที่บ้านเยอะก็จับมันมาถ่ายรูปคู่กับงานของเราสร้างความน่าสนใจเข้าไป อย่างงานชุดนี้มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าถ่ายแต่มันมันก็อาจจะดูแบนไปฝนก็ไปหาอิฐที่มีมอสมาเกาะ เอามะกอกมาถ่ายเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้งานแล้วก็อัพลงเฟซลง อินสตาแกรมขายงานค่ะ